ก็นะครับวันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมาฉีดยาต้นปาล์มนะครับผม ฉีดยาต้นปาล์มนะครับเพราะว่ามันมีเพลี้ยกินนะครับทุกต้นเลยเราต้องกำจัดนะครับไม่งั้นปาล์มเราจะ ไม่ใหญ่นะครับผม นะ ไปดูกันเลยนะครับ นี่ก็คือเพลี้ยนะครับผมนี่คือเพลี้ย นะครับเพลี้ยที่กินยอดปาล์มมันจะกินแต่ยอดอ่อนนะครับเนี่ย มันจะอยู่กับมดไอ้พวกเนี้ยมดดำมดคันอะไรแบบนี้นะครับ นะครับตัวเพลี้ยตัวที่เกี้ยวๆน้ำตาลเด้อดำๆมัน นะครับ เพลี้ยกินยอดปาล์มนะครับผมอันนั้นมันจะอยู่กับจำพวกมดจำพวกไรบานาน่านะมด นะครับเราต้องกำจัดนะครับผมนะ นี่นะครับเราต้องกำจัดนะครับผม วิธีฉีดก็คือนะครับฉีดนะครับฉีดใต้ใบนะครับ ฉีดใต้ใบนะครับผมฉีดใต้ใบฉีดไปเลยนะครับ ฉีดให้มันไล่ลงไปถึงข้างหลังเนาะนะครับผม ฉีดที่ยอดอ่อนนะครับ เราผสมทางฮอร์โมน แล้วก็ทาง ยานะครับ ผม ลองฉีดนะครับใต้ใบนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับผม นะครับทำสวนปาล์มทำไมนี่ก็ไม่ง่ายนะครับผมนี่ต้องกำจัดตอนเล็กๆก็แมงนะครับแมงกินใบนะครับผมแมงกินใบแมงกินใบเจ็ดเพราะว่าเยอะขึ้นมาแมงไม่กินเพลี้ยกินลาว นะครับเพลี้ยกินลาว นี่ซึ่งเราต้องกำจัดนะครับผมต้องกำจัดหรือว่าควบคุมมันให้อยู่นะครับ อย่าให้มันเกิดขึ้นกับต้นปาล์มเราไม่งั้นต้นปาล์มเราจะไม่ใหญ่ไม่ช่วยนะครับผม นะ เราต้องดูแลนะครับ แต่ว่าเราไม่ดูแลนี่นะครับมันจะนี่ทันทีขาดสารอาหาร นะครับ ยอดก็จะไม่ใหญ่นะครับยอดก็จะ สั้นไม่กลางเต็มทีนะครับผม นี่ผมก็จะพามาดูนะครับ ที่ผมฉีดยาไปวันนั้นนะครับฉีดยาเพลี้ยนะครับผมนะครับ ยาเพลี้ยนะครับวันนั้นเพลี้ยเต็มหมดนะครับผม นะครับ เห็นไหมนะครับเพลี้ยไม่มีแล้วนะครับนี่ตามมันจะอยู่ตามใบอ่อนนะครับผม นะครับ นะ ไม่มีแล้วนะครับนี่ทุกต้นเลยนะครับผม ทุกต้นเลยนะครับ นะไม่มีแล้วนะครับปาล์มมาอยู่1 ปีพอดีเต็มๆนะครับวันที่5 ธันวานะครับผม นะนี่มันจะดูดนะครับนี่มันดูดไอ้มาหยดเสียไปเลยนะครับผม นี่ หยดเสียไปเลยนะครับอันนั้นไม้นะครับไม้ตึงใบซี่มันจะสีดนะครับเห็นไหมซี่มันจะเป็นด่างๆด่างๆนะครับ พ่นกล้องที่เพลี้ยมันกินนะครับนะครับผม ก็เลยต้องกำจัดนะครับไม่งั้นปาล์มไม่โตนะครับปาล์มมันจะโทรมนะครับผมนะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมตัวมันนะครับนี่ตัวรบกวนใน มันเป็นเหมือนปลอกหุ้มมันนะครับผมนี่ขาวๆนี่นะครับตอนที่มันอยู่นะครับ อันนี้ก็คือว่าให้แล้วนะครับผมแต่มันดูดเสียหมดนะครับ ดูดเสียหมดเลยนะครับผมมันดูดน้ำเลี้ยงนะครับ นะ ปาล์มก็ที่เป็นก็ฉีดได้เลยนะครับผมนะครับอย่าปล่อยไว้นะครับเห็นต้นตรงต้นฉีดเลยนะครับถ้าว่าเราไม่ฉีดนี่ก็คือว่าเรียบร้อยนะครับลามทางร่วนในนี้ของผมที่เด็กเห็นต้นตรงต้นเมื่อเนี่ยนะครับปล่อยนะครับ ทีนี้ก็ถังส่วนเลยนะครับผมที่บ่าไร นะครับผม เต็มนะครับเหนื่อยเปล่ากันเลยนะครับจากแต่ว่าน้อยๆนะครับ เห็นตึงต้องคิดเลยนะครับผมนะครับสมัยนี้นะครับ เพลี้ยแมงอะไรมันเยอะนะครับผมไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ โอเคครับ ใครมี คำแนะนำดีๆเกี่ยวกับปาล์มนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมนะครับก็มากับผม